สวัสดีทุกคนวันนี้อยู่กันในเกม Tom and Jerry Chase เซิร์ฟจีนเองนะวันนี้เราก็จะมาเล่น skin ไมเคิลแจ็คสันของทอมนะ ก็เป็น skin ที่เราชอบมากนะมันเป็น skin ที่สวยไง เออนะ ดูดิ มีความเปล่งปรากายนะทุกคน <laughs> เปล่งประกายมากๆ เป็น skin ที่สวยนะ เออ เราเป็นคนที่แบบ <coughs> ชอบ skin แนวนี้อยู่แล้วนะ เฮ้ยทำไมค่าคะแนนแฟชั่นตั้งหนึ่งร้อยสามสิบวะ ดุมาก ดุเกิน เอาจริงๆ ดุเกินนะ ดุเกิน ดุเกิน เออ คลิปนี้ลืมบอกไปเลยนะ ถ้าทุกคนจะชมเนี่ย ให้ทุกคนเปิดเสียงให้สุดนะ เปิดเสียงให้สุดเลยนะโอเคไม่งั้นไม่ได้ยินนะ เพราะเราเสียงเบา ออกไปห้องอาหารแล้วกัน มาแล้วทำอะไรกันอยู่หนูทั้งหลาย เก็บ อี พี ก่อน ขอจะเงียบๆไปบางช่วงนะ เพราะเราขี้เกียจพูดเยอะ คืออันนี้เราแยกอัดเสียงนะ มันก็จะแอบเงียบๆบ้าง เพราะเราอันนี้คือเราอัดคลิปไว้เฉยๆ แล้วก็อัดเสียงไปนะ ฮะ แตกไปแล้วหนึ่งลำสวยงาม สวยงามจ้ะ ตายไปซะ มาห้องนี้เก็บต่อ <coughs> จะบอกเลยว่าเล่นลื่นมากนะทุกคนนะ ทุกคนสังเกตด้านบนนะ ไม่มีค่าปิงเลยนะ คือแบบโอ้ นะ คือเล่นเล่นอย่างลื่นอะลื่นปรูดลื่นปรูดเนี่ย บอกเลยว่าไม่มีค่าปิงอะไรขึ้นทั้งนั้น เออ เออ สวยงามตายไปดิ ตายไปดิไอ้น้อง ปาใจกันทิ้งก่อน เห็นนะ ถือไว้ดีกว่านะ ไม่ต้องปาทิ้งหรอก ดอกแดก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  หัวใจกันสองอัน <laughs> อย่างเยอะ เออ แตกไปโลกสวยงาม โอเค ขอเคลียร์ของก่อนนะ เออเซตการ์ดที่เราใช้เนี่ย ไม่ อันนี้คือยังไม่ได้ใส่การ์ดเลยนะ ทำทำตัวนี้นะ เพราะ คือรีบเล่นมาหน่อยอ่ะ คือรีบกดเล่นมานะ เราก็จะมาทำ challenge กันด้วยนะ เล่นแมวไม่ใส่การ์ดนะ โอเค แต่ว่าทำในเซิร์ฟจีนนะ เซิร์ฟเอเชียขี้เกียจทำมา หยิบใจกันมาก่อน อ่า ราชา แกจะขนชีสต่อหน้าฉัน เอ้ย ทัฟฟี่ โบ๊ะ สวยงาม อุ้ย ติ้งตีไม่โดน เล่นยิงไม่โดน โอ้ สวยงามเลย หลบเก่งจังนะ หลบเก่งจังนะ ติดตัวมาก่อนนะ ราชา แกจะมาปาของใส่ฉันจริงๆหรอ ออกไป เอราชาผี เออ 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 ตายแทนเพื่อนไปสวยๆ <laughs> เออ ทัฟฟี่ นี่แกจะช่วยเพื่อนจริงๆหรอ แกไม่สนเลือดตัวเองหรอ เราว่าเขาเราไล่เราดีไหม มานี่นะ โอ้ยไม่โดน หลบเก่ง ช่วยกันปะวะ เอ่อ ขอกินนมก่อนแล้วกัน มา นี่แกจะช่วยกัน อุ้ย อุ้ยมีงานอยู่อ่ะอะไรอะไร อะไรเราอะอะไร โดดขึ้นดิ โดดขึ้นเดี๋ยวนะ โดดโดดขึ้นแล้วยิงปืนของเล่นนะ โอ้โห ตีไม่โดนอะแต่ cooldown มันเร็วไอ้ทอมเนี่ย มันเป็นตัวที่ status สมดุลมากนะ เฮ้ยแกจะให้ฉันตีไม่ได้ เอ้ย ราชา เอ้ย ทอฟฟี่เหรอ อ้าว จะไปไหน นี่นะ คือผลของปืนของเล่นนะ คือตอนนี้มันเหมือนกับเซิร์ฟเอเชียแล้วไง <coughs> เออตบตายเป็นโลกสวยงาม นี่นะ เฮ้ เฮ้ พวกแกคิดจะทำกันจริงๆเหรอ แกไม่กลัวตายใช่ไหมเนี่ยเฮ้ย ทัฟฟี่ ทัฟฟี่แกอย่ามาปาลดเลือดฉัน เอ้า หลุดเองอีก สวยเลย เร่งเฟสราชาไป บินไปเลย <laughs> บินไปก่อนนะหนึ่งตัว จะได้ที่อย่างนั้น ง่ายๆก็ เอ้ย ปืนของเล่นระยะมันสั้น โอ้ย เครื่องทำความร้อนนี่เป็นเครื่องที่ มีแต่คนเกลียด <laughs> โอ้ เอาล่ะ ไปไว้ด้านบนเลยแล้วกันนะ โอ้โหมีการเดี๋ยวกด emote เป็นเก้าอี้ไปด้วยดีกว่า คือ emote เก้าอี้มันทำมันกดได้นะ กดกดเล่นๆน่ะนะ กดกดแกล้งหนูนะ ตอนนี้หนูผลักชิดไปแล้วทั้งหมด หนึ่งก้อนนะ ตรงห้องนอนกำลังผลักอยู่นะ แต่ว่าก็ไม่รู้ว่าจะชนะหรือแพ้นะสำหรับตานี้ แต่ว่าน่าจะชนะแหละ อืม สวย คูดาวนานหน่อย ยิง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  อ้าวทัฟฟี่แกจะมาดันชิด ง่ายๆอย่างนี้หรอ แกจะมาดันชิดง่ายๆหรอ เมื่อกี้ทำไมทัฟฟี่มันอยู่ใกล้เราแล้วมันเดินช้าวะ ไม่รู้นะ เอาละไป ไป ไปไกลๆห้ามมันช่วยเพื่อนแก โอ้โอ้โห โบ๊ะโบ๊ะ แกจะมาช่วยเพื่อนง่ายๆอย่างนี้ แกก็จะโดนตบตายหา มาดิ ขึ้นมาช่วยดิ คนสมัยนี้เนี่ย ไม่เกรงกลัวต่ออารยธรรมแมวของเราเลยเนอะกดเกาะไปก่อน เฮ้ย อืม ไม่โดน ไม่ อัพ skill โล่ไปเยอะนะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยแกจะหนีไปไหน แกจะหนีไปไหน โอ้ย เริ่มขี้เกียจพากแล้ว เออ จะปิดประตูเหรอ โอ้ย เสร็จแก้วบ้า อือหือ เกือบเสียเฟียนแล้วไงล่ะตู ไม่ให้ออก <laughs> ไม่ให้ออกแต่จังหวะสุดท้ายนี่บอกเลยว่าเปิดให้หนูพุ่งติดนะ เอ้า เสร็จแก้วอีก เปิดเสียงหน่อย โอเค ตอนนี้เก้าอี้ตรงนี้ใกล้กำลังจะบินแล้วนะ โอเค ตอนนี้เราก็น่าจะเก็บไป ตอนนี้หนูฝังคลิปแล้วสองก้อนนะ ทัฟฟี่อาสาสมัครคนเดิมมาช่วยอีกแล้วนะ รอรออย่าเพิ่งตีอย่าเพิ่งรีบโบ๊ะหุยลืมว่า skill ติดตัวทัฟฟี่มันเพิ่มเรื่อยๆอ่ะ อ๋อไม่โดน ไม่ได้กดเกาะอู้โดน โดนว่ะเฮียไงมันก็ตีโดน แต่นมาเล่นอย่างนี้ เออ ดึงมา ดึงมา ไม่โดน ลบมุดท่อไปแล้ว ตีทะลุท่อ โอ้ย มุดท่อตามมาก่อน อืมเจกันปลาไหน อย่าบอกนะแกบอดน่ะ มุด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 เออ <laughs> อยู่ไหนแล้ววะ อ้าวราชาจะดันหน้าด้านอย่างนี้ไม่ได้นะ ใครสั่งใครสอน ให้แกดันแบบ หน้าด้าน <laughs> อุ้ยไม่โดน ไม่เออติดก็ไม่โดนอีกสวยงามเลยกดเกาะไปเลย วิ่งเร็วๆ โบ๊ะโบ๊ะไปนั่งเก้าอี้เดิมดีไหมนะไปนั่งเก้าอี้เดิมดีกว่า โอเค วันนี้ทัฟฟี่หนึ่งคนเขามาลอยช่วยนะ อีกคนนึงก็ดันชีสนะ เฮ้ยพวกแกนี่แบ่งหน้าที่กันเก่งจริงๆบินไปเลย สวยงามใจ <laughs> ตอนนี้เหลือแต่ตระกูลทัฟฟี่ที่เลือดพวกแกก็น้อยแล้วสินะ เอ้ย ตรงนั้นไปทันปะวะ ไม่ทัน โอเค ก็เรามาได้ตัวด้านล่างแทนนะ อุ๊ย เอ๋จุกเก่งจริงๆนะพวกหนูพวกนี้นี่ หนูพวกนี้มันดื้อจริงๆ มันดื้อจริงๆ <coughs> กูชอบแล้ว เอา เอาแล้วมุดออกมา สวย สวยดิ สวยดิ คิดจะออกมาทำไมแบบนี้ไม่ได้เนอะ ถ้ายื้อปะวะ มันต้องมุดกลับมาทุกคน เชื่อที ตอนนี้รูเหลือรูสุดท้ายนะ ตอนนี้เราเห็นละด้านล่าง อือหือ อือหือ มุดทั้งหมดไม่มีอะไรโดนเลย มุดตามแล้วอ่ะดิ เสร็จแก้วบ้า อู้ เออ สวย มุดไป รอเวลาครูดาวท่อนะ เมื่อกี้ก็เลยไม่มุด เอาละมาแล้วโอ้โห เสร็จแก้ว ไปก่อนนะ เอ้ย บุกทะลวง แกจะหนีฉันไปไหน กลับมานี่ กลับมานี่นะ กลับมาไอ้หนูผี กลับมา อืม เออ สวย ตีตายยากตายเย็นจริงๆ แล้วคือ skill ติดตัวมันเพิ่มเลือดเรื่อยๆนะ โอ้ย เฮ้ย ผีทัฟฟี่ อืม โดนจริงๆ โดนจริงๆเลย เออ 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 ตีบึงนัด หาของปลาก่อน เอาเราหยิบของปลาไม่ติดอีก เออ ดีจริงๆ โอ้ย เสร็จแก้ว แกก็จะมาทำกันอย่างนี้ อู้แม่งตบไปโดนเลย เออยิงไปไหนทางนี้จ้ะไม่ใช่ทางนั้น อือ อือ โอ้ปืนของเล่น เอาจริงๆนะเอาจริงๆเอ้าใครยิงตำรวจติดอ่ะ เอาเดี๋ยวแย่งกันทำไมแย่งกันเปิดประตูทำไม เออเราก็ไอเราก็ยืนดูให้มันเปิดประตูกันเสร็จๆก่อน แล้วก็จะไปไหนเออเว้ยเราเราเราเวลเก้าเองอ่ะเขาเวลสิบกันแล้วนะ แกจะหนีฉันหรอไม่มีทางไม่มีทางซะหรอก <coughs> เออกว่าจะจับได้ นั่งไปก่อนเลยแล้วกันนะทัฟฟี่โอ้ยแหลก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  เออ เออเออ เฮ้ยเอ้ยโอ้โหไม่ตก ไม่เป็นโอ้ย skill ติดตัวของมันนี่เกียร์ส้นตีนแมว โอ้โหแล้วตบไม่โดนอีก ตอนนี้นานแน่เลย ไล่ทัฟฟี่มันเป็นตัวละครที่ไล่ยากนะเพราะมันมี skill จุกแมวไงแต่มันเลือดน้อยอ่ะจริงๆ เดี๋ยวถ้าเต็มสิบขนาดนี้ ยิงไปไหนลูก ยิงไปไหน ยิงไปไหน อุ้ยนี่เห็นไหมเลือดมันเพิ่มอ่ะทุกคนมันค่อยๆเพิ่มเลยนะ ตายยากใจเย็นจัง เดี๋ยวไล่ตัวนี้ก่อน เออเรียบร้อยล้ม จะไปไหน ระยะสั้นดิ โอ้ โห น่าจะมาช่วยเพื่อนนะ อ่ะอ่ะมีมีอันนี้อยู่ สวยสวย หนักใจกว่าจะจับได้ จังหวะนี้เราก็รอยาวๆนะรอไปเลยยาวๆ กินนมให้หมดหนูมันจะไม่มีกินอยู่ โอเคเดี๋ยวขอพิมพ์ พิมพ์มะม่วงพิมพ์พิมพ์เป็นมะม่วงอ่ะเอ้า เออมุมเดิมเลยนะทัฟฟี่หลุดก็ถ้าแกหลุดเนี่ย ก็จะมาอยู่มุมเดิมถ้าแกยก อาร์ บี จี จะยิงหน้าฉันน่ะนะ เฮ้ยเดี๋ยวจะกดตัวนี้ จะกดเก้าอี้ตัวที่มันใกล้บินเนี่ย ไปติดด้านบนนะไปติดตัวด้านบนเฉยเลย โหเอ้ย เอาล่ะตอนนี้พวกหนูมันก็จะตายอย่างเขียดกันไปนะขอให้พวกแกตายอย่างหยังเขียดไปเลยโอเค นะคือเวลาเวลาจะหมดแล้วนะคนด้านบนเห็นไหมเวลาการผลักขี้ของหนูหมดนะเรียบร้อย